สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมเอ็ดดี้พิทยากรมาพร้อมกับ นิทานชาดก เป็นนิทานก่อนนอนนะครับ เล่าเรื่องดีๆฟังสบายๆให้ท่านได้ ฟัง ให้เกิดความชุ่มชื่นใจก่อนนอนนะฮะ วันนี้นิทานของเราไม่ยาวเพราะฉะนั้นท่านใดมีเรื่อง อะไรอยากจะขอความคิดเห็นจากผม อยากให้ผมพูดถึงเรื่องไหน บอกมาได้นะครับ สมัย <coughs> ถ้าเป็นเมื่อก่อนเป็นดีเจนะเขาให้ขอเพลงใช่ไหม <laughs> อันนี้ไม่ได้ขอเพลงอันนี้ขอ กระทู้แล้วกันนะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี โอเคครับ นิทานคืนนี้เรื่องมหาปิงคละชาดกนะ เรื่องนี้พระพุทธเจ้าทรง ตรัสเล่าเมื่อตอนที่ประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหารนะครับ ทรงปรารภพระเทวทัตนะ ก็ตรัสพระธรรมเทศนา ดังนี้นะบอกว่า คือสถานการณ์ก่อนเล่าสถานการณ์ก่อนว่าคือพระเทวทัตเนี่ยผูกอาฆาตพระพุทธองค์ใช่ไหม ในที่สุดเนี่ยพยายามลอบปลงพระชนพระพุทธเจ้าด้วยวิธีการต่างๆนะยุสงฆ์ทำสังฆเภทนะยุให้สงฆ์แตกแยกกันบ้าง พยายามจะล่อลวง พระเจ้าอชาตศัตรูนะมาเป็นพวกแล้วก็อาศัยบารมีของพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยมาปองร้ายพระพุทธองค์นะ ในที่สุดนะสุดท้ายก็โดนธรณีสูบไปจมลงไปในแผ่นดินใกล้กับซุ้มประตูวัดพระเชตวันนั่นแหละนะ ทีนี้เวลาผ่านไป9 เดือน ชาวเมืองสาวัตถีและก็ผู้คนต่างๆต่างก็ร่าเริงยินดีนะว่าพระเทวทัตผู้เป็นเสี้ยนหนามของพระพุทธองค์นั้นถูกแผ่นดินสูบ ไปเรียบร้อยแล้ว บัดนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงกำจัดศัตรูได้แล้ว ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้นและหมู่ยักษ์รวมถึงภูตและเทวดาทั้งหลายนะ ต่างพากันรื่นเริงยินดีแล้วก็ กล่าวเป็นเสียงเดียวกันอย่างนั้นว่าโอ้ดีใจจังนะศัตรูของพระพุทธองค์เนี่ย ไม่อยู่แล้วนะ <coughs> อยู่มาวันหนึ่งครับภิกษุทั้งหลายก็ชุมนุมกันใน โรงธรรมนะแล้วก็สนทนากันเรื่องนี้นะเรื่องที่พระเทวทัตเนี่ยถูกธรณีสูบไป มหาชนต่างก็ดีใจนะครับ พอพระพุทธเจ้าเสด็จมา เมื่อได้ทราบว่าภิกษุสนทนากันเรื่องนี้จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อเทวทัตนั้นตายลงเนี่ยมหาชนร่าเริงยินดีมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นนะ แม้ในอดีตกาลเมื่อก่อนนู้นเนี่ย มหาชนก็เคยยินดีร่าเริงเพราะ พระเทวทัตเนี่ย ในอดีตชาติเนี่ย ตายแล้วเนี่ยคนก็ดีใจเหมือนกันนะ แล้วก็ทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าดังนี้ครับบอกว่าในอดีตกาลนานมาแล้วนะมีพระราชาวันนี้ไม่ใช่พระเจ้าพรหมทัตครับวันนี้ชื่อว่ามหาปิงคละนะ เสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีนะ แต่เป็นกษัตริย์ที่ครองราชสมบัติโดยอธรรมนะ เราจะเคยได้ยินแต่ว่า ในหลวงรัชกาลนั้นนี้ครองแผ่นดินโดยธรรมใช่ไหม แต่พระมหาปิงคละเนี่ยครองแผ่นดินโดยอธรรมแปลว่าไม่มีความเป็นธรรมในการทำหน้าที่ของพระราชานะ ไม่เรียบร้อยทำบาปกรรมด้วยอคติ มีฉันทาคติเป็นต้นนะฉันทาคติหมายถึงยังไงคืออคติเนี่ยมันมีอยู่4อย่างนะครับ อคติก็คือแปลง่ายๆเลยคือความลำเอียง ลำเอียงด้วย4ประการนะครับประการแรกฉันทาคติเนี่ยเขาเรียกว่า ลำเอียงเพราะว่ารักนะ คนเรามีฉันทะนะคือมีความรักนะ อย่างอิทธิบาท4เริ่มต้นด้วยฉันทะ จึงมีวิริยะจิตตวิมังสาฉันทะในที่นี้ก็คือรักในสิ่งที่ตัวเองจะทำนะครับรักเพราะเห็นประโยชน์เห็นคุณค่านะ จะรักเพราะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาเรียกว่ามีฉันทะหรือว่าฉันทานะ โอเค อันแรกลำเอียงเพราะรักอันต่อมาลำเอียงเพราะชังนะครับเพราะเกลียดนะ <coughs> ลำเอียงเพราะเกลียดเราไม่ชอบสิ่งนั้นไม่ชอบสิ่งอย่างไม่ชอบงานที่ตัวเองทำเกลียดงานที่ตัวเองทำเราก็จะทำงานด้วยความทุกข์ใจถูกปะใช่ไหม เราเกลียดเจ้านายเราก็ทำงานกับเขาด้วยความไม่สบายใจนะด้วยความเป็นทุกข์นะ จริงๆนะ งานที่ทำเนี่ยทำแล้วงานยากหรืองานง่ายเป็นเรื่องหนึ่งนะเจ้านายของเราเนี่ยเป็นเจ้านายที่ผู้ว่าง่ายว่ายากนะ เป็นคนพาลหรือเป็นคนเป็นกัลยาณมิตรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ส่วนว่าใจเราเนี่ย จะต้องไปเกลียดหรือเปล่าเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะเห็นไหม งานยากบางคนชอบนะรู้สึกมันท้าทายมันมีความตื่นเต้นมัน challenge นะ เจ้านายนะครับเป็นคนไม่น่ารักนะไม่มี empathy อะไรนะ ไม่ค่อยมีความ เข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจไม่รับฟังไม่อะไรเงี้ยนะ ก็เป็นแค่ว่าเป็นคนที่ทำงานด้วยยากนะมันไม่ได้แปลว่าเป็นบุคคลที่เราจำเป็นจะต้องไปเกลียดเขาสมควรเขาอาจจะมีความ ไม่ซื่อตรงไม่ อะไรนะก็ ไม่ ไม่เอื้อเฟื้อไม่เมตตาลูกน้องไม่อะไรเงี้ยนะฮะ ก็เป็นแค่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่น่ารักคนหนึ่งแต่ไม่ได้เป็นเหตุผลว่าเราสมควรจะเกลียดเขานะครับ เราไม่จำเป็นนะ เขาอาจจะน่าเกลียดนะแต่เราไม่จำเป็นต้องเกลียดเพราะว่าทุกครั้งที่เราเกลียดขึ้นมาเราจะมีความลำเอียงขึ้นในใจบางครั้งบางวันเขาอาจจะทำถูกก็ได้นะเขาอาจจะทำดีก็ได้เราก็ยังเกลียดเขาอยู่นั่นแหละนะสมมติเขาทำดีอะไรขึ้นมาเราก็จะรู้สึกว่าโอ้ยอีนี่สร้างภาพนะอันนี้นะ เป็นต้นนะครับนะ อย่างคนไม่ชอบคุณชัชชาติเห็นไหม คนที่ไม่ชอบนะพอเขา เริ่มต้นขึ้นมานะก็เนี่ยโอ้อันนี้เป็นพวกทักษิณอันนี้เป็นอะไรเงี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าลำเอียงเพราะเกลียดนะครับนะ แต่ถ้า เป็น สายเนี่ยก็จะมักเป็นสายที่ชอบลุงตู่ใช่ไหม ถ้าชอบลุงตู่นะลุงตู่ทำอะไรก็ดีไปหมดนะอย่างเงี้ยมันเป็นลำเอียงเพราะว่ารักนะครับนะถ้ากลับทางกันก็เหมือนกันคนชอบคุณชัชชาตินะคุณชัชชาติจะทำอะไรนะจะเอาใครมาเป็นทีมงานก็ดูดีไปหมดนะเห็นไหมอันนี้คือเรามีฉันทาคตินะแต่ถ้า เราไม่ชอบลุงตู่นะลุงตู่จะทำอะไร เข้าท่าเข้าทีดียังไงก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้เรื่องนะมันต้องมี มันต้อง สร้างภาพแน่เลยอะไรทำนองนี้นะเห็นไหม เอาแค่2อย่างนี้นะก็เห็นภาพแล้วว่าความลำเอียงเนี่ย ทั้งสองทางไม่ได้มีประโยชน์เลยนะครับมันมีโทษทั้งสองทาง อันที่สามมันจะเป็นความลำเอียงเพราะ ก็คือลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะเกลียดคราวนี้ก็ลำเอียงเพราะกลัวนะลำเอียงเพราะกลัวกลัวเขาอะนะ เช่น ยกตัวอย่างนะ เอาชัชชาติอีกก็ได้นะตอนใกล้ๆจะถึงวันเลือกตั้งใช่ไหมก็จะมีคนออกมาพูดว่าเนี่ยนะถ้าไปเลือกชัชชาตินะเดี๋ยวพวก เอาพวกระบอบทักษิณกลับมานะเห็นไหม ถ้ามีคนเชื่อ อาจจะกลัวนะอาจจะกลัวว่าเดี๋ยวคุณทักษิณจะกลับมาเพราะเลือกคุณชัชชาติอะไรเงี้ยนะ <laughs> ทำนองนี้ ก็จะไม่เลือกคุณชัชชาติอาจจะไม่ได้เกลียดคุณชัชชาตินะ อาจจะไม่ได้รักคุณชัชชาติไม่ได้เกลียดคุณชัชชาติแต่กลัวเหมือนกับที่เขาขู่ไว้นะ มีคนขู่ว่าไม่เลือกเราเขามาแน่อะไรเงี้ยนะอันนี้เป็นความลำเอียงเพราะกลัวเห็นไหมครับนะ หรือกลัวอะไรอีกกลัว กลัวอะไรดีนะ ไม่เป็นไร ยกพยายามนึกตัวอย่างยังนึกไม่ทันนะครับนะลำเอียงเพราะกลัว อีกอันสุดท้ายนะครับลำเอียงเพราะอะไร ลำเอียงเพราะความไม่รู้ ลำเอียงเพราะความไม่รู้นะไม่รู้เนี่ย ในที่นี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า เราไม่รู้เราไม่เข้าใจความจริงเนาะ อย่าง ฝีดาษลิงนะฝีดาษลิงตอนนี้เป็นข่าวอยู่เนาะ ฝีดาษลิงเนี่ยเรายังไม่รู้นะว่ามันติดยังไงนะแต่ว่า หนึ่งนะ พอมีสมมุติอันนี้แค่สมมุตินะ แค่สมมุติว่าเขาบอกว่าเนี่ย มันติดได้ มันติดได้เพียงแค่ แต่มันอันนั้นก็ของจริงนี่หว่านะถ้ามันไปสัมผัสนะสัมผัสตัวกันนะสมมติไปจับมือกันก็มีโอกาสติดได้ใช่ไหมผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ หรือมาอาจจะต้องมีสารคัดหลั่งบางอย่างนะเช่นเราไปโดนพวกน้ำเหลืองเขาหรืออะไรเงี้ยนะครับ พวกน้ำลายเนี่ยมันจะติดได้นะ แต่พอเราตอนแรกเรายังไม่ได้ข้อมูลนะครับเรายังไม่ได้ข้อมูลเราก็จะ เพราะเราไม่รู้ไงนะเราก็เริ่มพอเขาบอกว่าเนี่ยที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยมีคนติดเชื้อนะเราก็ไม่ไปเลยนะครับไม่ไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่รู้ ว่าตกลงมันติดยังไงเราไม่รู้ว่าเราจะป้องกันตัวเองยังไงนะ อันนี้ <coughs> มันเข้าข่ายความลำเอียงไว้เนี่ย เอาแบบนี้ก็แล้วกัน ไม่รู้ ลำเอียงเพราะไม่รู้ลำเอียงเพราะไม่รู้ลำเอียงเพราะไม่รู้ อ๋อโอเค มันก็จะไป ครอบกับไอตัวรักหรือเกลียดอยู่ดีนั่นแหละนะคือมันก็จะไปเกี่ยวข้องกันคือพอมันไม่รู้อ่ะมันไม่รู้ความจริงก็เลยไปเกลียดเขาไม่รู้ความจริงก็เลยไปรักเขาอย่างเงี้ยนะครับนะไม่รู้ความจริงว่าเขาไม่ดีอะไรบ้างเราก็รักเขาไม่รู้ความจริงว่าเขา ดีอะไรบ้างเราก็ไปเกลียดเขานะครับนะ <coughs> เพราะไอ้โมหะเนี่ยมันเป็นตัวตั้งต้นนะ ไม่ว่าจะเป็น โลภะโทสะเนี่ยมันต้องมีโมหะเป็นมูลฐานก่อนนะครับ อ่ะ นี้พอมหาปิงคละนะเป็นคนที่มีอคตินะครับโดยความเป็นพระราชาเนี่ยถ้ามีอคติอยู่นะก็จะปกครอง ราษฎรโดยความไม่เป็นธรรมนะ รีดนาทาเร้นมหาชนด้วยอาชญานะคือใช้ พระเดชอย่างเดียวเลยนะลงโทษลงโทษลงโทษนะใช้ เรื่องภาษีอากรเนี่ยไปริบทรัพย์สินเงินทองของชาวบ้านนะ โดยไม่สมควรนะ ดุจเครื่องอ้อยที่เครื่องยนต์หีบอ้อยฉะนั้นเคยเห็น เครื่อง อินเดียนะโดยเฉพาะอินเดียเขาจะใช้เครื่องแบบว่ารีดน้ำอ้อยอ่ะ มันจะไม่เหมือนของเมืองไทย ของเมืองไทยเนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็น ลูกกลิ้ง2อันนะบดเข้าไปด้วยกันใช่ไหม แต่ของอินเดียเนี่ยเขาจะใช้เป็นเกลียวๆนะเท่าที่ผมเคยเห็นในสารคดีนะ เขาจะเป็นเกลียวๆนะพอเอาอ้อยสอดเข้าไปนะไอ้เกลียวมันก็จะบิดฟืบนะแล้วมันก็จะรีดน้ำอ้อยออกมานะ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น เหมือนกับรีด ภาษีจากประชาชนเหมือน ใช้เครื่องหีบอ้อยเนี่ยมันจะรีดจนกระทั่งโอ้โหเหลือแต่กากที่ไม่มีน้ำอ้อยอยู่เลยอย่างเงี้ยนะครับนะ นี้พระเจ้ามหาปิงคละนั้นนะเป็นคนที่กักขระหยาบช้าหุนหันนะ ไม่มีแม้แต่เพียงความเอ็นดูในผู้อื่นเลย ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจของบรรดาสตรีบุตรธิดาในพระราชวัง แม้แต่พวกอำมาตย์พราหมณ์คฤหบดีก็ไม่มีใครรัก พระเจ้ามหาปิงคละเลยนะครับ เปรียบเหมือนธุลีเข้าตา เหมือนกรวดที่ก้อนข้าวและเหมือนหนามที่ตำส้นเท้าฉะนั้นเปรียบเทียบซะแบบนะ คือไม่มีใครชอบหรอกเวลาที่ผงมันเข้าตาใช่ไหมนะไม่มีใครชอบเวลาที่เรากินข้าวไปแล้วเราเจอก้อนกรวดในข้าวใช่ไหมครับนะ ไม่มีใครชอบที่หนามที่มันมาตำเท้าเราเนาะนะ นั่นน่ะ พระเจ้ามหาปิงคละก็เป็นเหมือนกับ3อย่างนี้เหมือนกันนะครับนะ ในคราวนั้นเองครับพระโพธิสัตว์เกิดเป็นลูกชายคือพระโอรสของพระเจ้ามหาปิงคละ ฝ่ายพระเจ้ามหาปิงคละเสวยราชสมบัติอยู่ นานอยู่พอสมควรเนาะก็เสด็จสวรรคตครับ เมื่อเสด็จสวรรคตแล้วชาวกรุงพาราณสีแทนที่จะโศกเศร้า เสียใจอะไรเงี้ยอะไรอาวรณ์นะเปล่าฮะ จัดปาร์ตี้เลยฮะร่าเริงยินดียิ้มแย้มแจ่มใสนะจุดประทัดไล่เลยเนาะ เมื่อเผาศพพระเจ้ามหาปิงคละด้วยฟืนพันเล่มเกวียนนะ ทำไมต้องเยอะขนาดนั้น กลัวจะเหลือ อะไรนะ กลัวจะเหลือนะเอาแบบ ให้มันเป็นขี้เถ้าไปจริงๆเลยไม่ต้องเหลือเป็นชิ้นอะไรเลยนะ คือเกลียดมากนะฮะชาวบ้านชาวเมืองเกลียดมากนะแล้วก็ดับเชิงตะกอนด้วยน้ำหลายพันหม้อนะเพราะว่าใช้ถ่านใช้ฟืนตั้งพันเล่มเกวียนเนาะจะดับ ดับเวลาที่เผาหมดแล้วเนี่ยเนาะจะดับไอ้กองไฟเนี่ยมันก็ต้องใช้น้ำเยอะหน่อยนะ จากนั้นก็อภิเษกพระโพธิสัตว์ขึ้นครองราชสมบัติแล้วก็ร่าเริงยินดีว่าบัดนี้เราจะได้พระราชาผู้ตั้งอยู่ในธรรมนะ จากนั้นก็เที่ยวตีกลองแห่ทำจัดขบวนแห่ครึกครื้นนะตกแต่งเมืองด้วยธงทิวต่างๆประดับประดาทำปรำตามประตูบ้านทุกประตูนะนั่งกินเลี้ยงกันที่ปรำอันได้ตกแต่งแล้วนะมีพื้นโปรยปลายด้วยข้าวตอกและดอกไม้ และแม้แต่พระโพธิสัตว์เองก็ประทับนั่งทรงยศอันยิ่งใหญ่ ท่ามกลางราชบัลลังก์ซึ่งกั้นด้วยเศวตฉัตรนะณท้องพระโรงอันประดับประดาแล้วนะ พวกวรรณอมาตย์พราหมณ์คหบดีและเจ้าพนักงานและยามประตูเป็นต้นต่างก็ยินดีแวดล้อมพระราชาอยู่ แต่ลำดับนั้นเองครับนะก็มีรปภ.นะยามประตูนายหนึ่งยืนอยู่ในที่ไม่ไกลนั้น ได้ถอนใจคนอื่นเขา ยิ้มแย้มแบบว่าหัวเราะเบิกบาน แต่คนนี้ครับไม่ใช่ครับ ถอนใจสะอื้นร้องไห้อยู่ พระโพธิสัตว์เห็นนะ ทอดพระเนตรเห็นเลยสงสัยเดินเข้าไปถามนะบอกว่าดูก่อนยามประตูนะ เมื่อพระบิดาของเราสวรรคตแล้ว ชนทั้งปวงต่างก็ร่าเริงยินดีเที่ยวเล่นมหรสพกัน ส่วนท่านเองกลับยืนร้องไห้นะ เลยตรัสถามนะครับบอกว่า พระบิดาของเราเนี่ยเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของท่านนักหรือนะถึงได้สะอึกสะอื้นอย่างนี้ ก็กล่าวเป็นคาถาแรกนะครับบอกว่า ชนทั้งปวง ถูกพระเจ้าปิงคละเบียดเบียนแล้วเมื่อพระเจ้าปิงคละนั้นสวรรคตแล้วชนทั้งหลายต่างพากันชื่นชมยินดี ดูก่อนนายประตูนะพระเจ้าปิงคละผู้ไม่มีพระเนตรดำคือไม่มีตาดำนะ คือ อาจจะไม่ถึงขั้นไม่มีเลยมันไม่มีคงมองไม่เห็นเนาะแต่ว่าตาดำมันเล็กๆหน่อยนึงนะครับนะตาขาวเยอะๆเนาะนะ เขาบอกว่า ตามตำรานะเขาบอกพระเจ้าปิงคละเนี่ยพระเนตรสองข้างเหลืองนะแปลว่าต้องเป็นดีซ่านแน่เลยนะตาเหลืองฮะและมีสีเหมือนตานกพิราบจึงมีชื่อว่าปิงคละนะครับนะ พระโพธิสัตว์ตอนนี้ซึ่งเป็นลูกชายของพระเจ้า มหาปิงคละนะครับก็เสด็จขึ้นครองราชย์แทนนะเป็นพระราชาองค์ใหม่นะก็ถามต่อนะบอกว่า ดูก่อนนายประตูพระเจ้าปิงคละบิดาของเรานะผู้เป็นผู้ไม่มีพระเนตรดำไม่มีตาดำเป็นที่รักของท่านหรือเหตุใดท่านจึงร้องไห้ นายประตูนั้นฟังคำของพระโพธิสัตว์แล้วก็กราบทูลว่า ข้าพระองค์มิได้ร้องไห้เพราะพระเจ้ามหาปิงคละสวรรคตพระเจ้าข้า แต่ข้าพระองค์ร้องไห้ด้วยความกลัวนะว่า บัดนี้ศีรษะของข้าพระองค์นั้นเป็นสุขแล้วนะครับนะเหตุที่บอกอย่างนี้เพราะว่าพระเจ้าปิงคละ เมื่อยังทรงพระชนอยู่นะ เวลาเสด็จขึ้นเสด็จลงปราสาทนั้นจะทรงเขกศีรษะของข้าพเจ้า ของข้าพระองค์นั้นเที่ยวละ8ครั้งนะ ตอน จะเสด็จออกไปข้างนอกนะก็เคาะเขกหัว ยามประตูคนนี้8ครั้ง ตอนจะกลับเข้ามาก็จะเคาะอีก8ครั้งอย่างเงี้ยนะดุจเคาะด้วยค้อนของช่างทองฉะนั้นนะ บัดนี้ พระเจ้ามหาปิงคละเสด็จไปสู่ ปรโลกแล้วนะครับ จะเขกศีรษะของพวกนายนิริยบาลบ้างนะ คือยมทูตนะ พญายมบ้างเหมือนกับเขกศีรษะของข้าพระองค์นะ ด้วยเหตุนั้นหากพวกนายนิริยบาลคิดว่าพระเจ้าปิงคละนี้เบียดเบียนพวกเรานักจะนำตัวมาปล่อยคืน ที่เมืองนี้อีกนะ หากเป็นเช่นนั้นพระองค์ก็จะกลับมาเขกศีรษะของข้าพระองค์อีกนะ แล้วก็บอกนะบอกว่าพระเจ้าปิงคละผู้ไม่มีพระเนตรดำนะจะเป็นที่รักของข้าพระพุทธเจ้าย่อมเป็นไปไม่ได้นะแต่ข้าพระพุทธเจ้านั้นกลัวว่าพระเจ้าปิงคละจะกลับมาจากยมโลกนะนี่กลัวขนาดนั้น นี่เกลียดขนาดนั้นเลยนะครับเกลียดขนาดว่าเขาตายไปแล้วเนี่ยยังกลัวเขาจะฟื้นคืนชีพกลับมาอีกนะ ลำดับนั่นเองครับ พระโพธิสัตว์เมื่อจะตรัสปลอบใจนายประตูผู้นั้นก็ กล่าวนะครับบอกว่า พระเจ้าปิงคละนั้นพวกเราช่วยกันเผาแล้วด้วยฟืน 1,000 เล่มเกวียน แล้วก็รดด้วยน้ำตั้งหลายร้อยหม้อ แม้บริเวณป่าช้าของพระองค์นั้นก็ ถูกล้อมรั้วไว้รอบแล้วนะครับนะและตามปฏิบัติผู้ไปสู่ปรโลกแล้ว ก็ไปที่อื่นทีเดียวนะเขาจะไม่กลับมาด้วยร่างกายนั้นอีกท่านอย่ากลัวเลยนะ ก็คือ confirm ให้นะว่าพระเจ้าปิงคละนะจะไม่เสด็จกลับมาอีกแล้ว นายประตูได้ฟังดังนั้นก็เกิดความโล่งใจนะครับนะพระโพธิสัตว์เสวยราชสมบัติโดยธรรมะเนี่ยนะแล้วก็ทรงบำเพ็ญบุญมีทานเป็นต้นนะแล้วก็เสด็จไปตามยถากรรมครับ พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วก็ทรงประชุมชาดกว่าพระเจ้าปิงคละในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัตในครั้งนี้ส่วนพระโอรสก็คือตัวเราตถาคตดังนี้แหละนะครับเป็นอันจบมหาปิงคละชาดกแต่เพียงเท่านี้เนาะ คนเรานะทำอะไรไว้นะตอนมีชีวิตอยู่บางทีเราอาจจะมีอำนาจมีตำแหน่งนะ ไม่ได้แปลว่าคนที่เขายอมให้เรา ข่มเหงเนี่ยนะครับเขาจะลืมนะ เขาก็จำแหละนะทีนี้พอเขาจำนะวันหนึ่งพอเราตายแล้วนะคนเขาก็จะสาปแช่งเอานะครับ ใครที่อยู่ในฐานะมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งมีอะไรก็ตามแต่นะครับนะ ก็ทำสิ่งที่ เกื้อกูลคนอื่นไว้นะครับให้จะได้เป็นที่รักนะ ถ้าไม่อยากเป็นแบบพระเจ้ามหาปิงคละนะ คือเวลาตายแล้วคนจัดงานฉลองอะ <laughs> เราก็คือเราคงไม่ค่อยเราคงไม่ได้ต้องการให้ใครมานั่งโศกเศร้าใช่ไหม แต่อย่างน้อยก็จะอย่าจัดงานฉลองเลยนะ ดูแบบว่า ดูน่าเกลียดไปหน่อยนึงนะ โอเคงั้นคืนนี้อำลาไปก่อนนะดึกละ จะได้ไปพักผ่อน ก็เหมือนเดิมนะครับไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ตั้งใจรักษาศีลห้าไว้นะเตือนตัวเองไว้นะ เราจะได้ ไม่พลาดพลั้ง อะไรง่ายๆนะครับขอบคุณครับที่มาติดตามในคืนนี้ขอบคุณทุกท่านครับในYouTube อย่าลืมไปกด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ Channel ของธนาคารความสุขบน YouTube นะ เข้าไปใน YouTube แล้ว search คำว่าธนาคารความสุขนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนอะไรเงี้ยนะครับนะขอบคุณมากๆล่วงหน้าแล้วก็ว่างๆก็ไปฟังบ้างนะ ไปกดฟังบ้างนะ ดวงขอบพระคุณครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ